โอ๊ยเบื่อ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 สามีบ่นทุกวัน ไอ้นู่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ดี ติทุกเรื่อง สวยเมื่อไหร่นะ ฟิตเมื่อไหร่นะ อย่ามาง้อก็แล้วกัน
นี่ไงคะ All Right สวยได้อีก เพื่อภายในคุณผู้หญิง สวยดี สวยได้เมื่อใช้ All Right สร้างความมั่นใจผู้หญิงยุคใหม่ เลือกผลิตภัณฑ์ภายใน
ออไลท์ออไลท์สวยได้จริงๆ ใคร ทำอะไร
ที่ไหน
อย่างไร
ติดตามได้ใน
ดาราอัปเดต
แต่ถ้าหากคุณต้องการเกาะติดเบื้องหลังกองละครและภาพยนตร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน พร้อมพูดคุยกับเหล่านักแสดงที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ติดตามได้ในช่วงดูหนังดูละคร
ถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ไม่อยากตกเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใครได้ที่นี่ เราจะพาคุณไปเกาะติดขอบเวทีแคทวอล์กแบบ Exclusive
พร้อมทุกความสนุกจากทุกเวทีคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแสดงสดให้คุณได้มันก่อนใคร พบกันได้ในช่วง Fashion and Music I love Dara ห้ามพลาดนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเนี่ยซึ่งในช่วงนี้ค่ะผู้จะพาคุณผู้ชมนะมาปรับโครงสร้างการสร้างสมดุลของร่างกายเนี่ยด้วยแบบสามอนะคะที่เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยทำไม่ยากเลยถ้าลองฟังกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ได้ทราบกันไปนะคะว่าแต่ละคนมีการใช้อริยบทแต่ละท่าทางนะที่แตกต่างกันรู้ไหมคะว่านั่นแหละค่ะจะทำให้เราเสียสมดุลของร่างกายค่ะต่อมามันก็จะส่งผลมากมายเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมหมอนรองกระดูกอักเสบเนี่ยบางคนค่ะร้ายแรงไปถึงอัมพฤกษ์อัมพาตเลยนั่นเองนะคะโอ้โหน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะแล้วเดี๋ยวบูนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปสัมภาษณ์เนี่ยกับผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะว่าเราจะมีวิธีการสร้างสมดุลของร่างกายยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ปกติเวลาเราหายใจคนจะมองแค่ให้ท้องป่อง ลองหายใจเราให้อกยืดขึ้นมา เพราะปอดจริงๆเนี่ยมีตั้งแต่อกจนถึงข้างล่างนะคะถ้าจะหายใจได้เต็มที่จริงๆท้องก็ต้องป่องชายโครงก็ต้องขยายถึงจะได้อากาศได้เต็มที่ นะคะแต่ถ้าใครหายใจแล้วรู้สึกมันอึดอัดอยู่นั่นแปลว่าข้างในอาจจะมีความยืดหยุ่นที่ไม่ดีทำให้ชายโครงขยับไม่ได้ นะคะอันนี้เป็นการสังเกตตัวเองเบื้องต้นว่าเรามีความผิดปกติหรือเปล่า ต่อไปท่านอนนะคะ ใครนอนตะแคงบ้างคะ ตื่นขึ้นมาแล้วเป็นยังไงคะ สบายดี แปลว่ายังดีอยู่ใครตื่นใครนอนวันไหนที่นอนตะแคงรู้สึกว่าเหมือนคอเคล็ดมีไหมคะ ก็มี
นี่ตะแคงแบบเราหมอนมีหมอนข้างอย่างเงี้ย
อ่า มีหมดเป๊ะอ่ะ อ่ะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนนะคะขอสรุปเลยว่าท่านอนที่ถูกต้องที่สุดคือท่านี้ ไม่เป็นไรค่ะแต่เราต้องเริ่มต้น ถ้าวันนี้เราจะค้านในใจไม่มีทางนอนไม่หลับไม่สามารถนอนตะแคงไปเรื่อยๆจะทำให้หนึ่ง ร่างกายของเราอ่ะไม่มีใครเป็นทรงกลมใช่ไหมคะเวลาเรานอนมันก็ทับหัวไหล่ นะคะบางคนอาจจะเจ็บไหล่นะคะบางคนจะรู้สึกเมื่อยๆต้นคอบางคนจะชามือนะคะบางคนจะไม่มีแรงมือหนักๆที่มือตลอดหาสาเหตุกันอยู่นั่นแหละแต่ลืมนึกไปว่าท่าที่เราควรผ่อนคลายที่สุดคือท่านอนเนี่ยเรานอนถูกต้องหรือยังนะคะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเป็นเวลาที่ร่างกายเราต้องซ่อมแซมตัวเองนะคะเป็นเวลาที่ร่างกายเราผ่อนคลายถ้าเรานอนบิดๆเบี้ยวๆส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือดร่างกายเราก็ซ่อมแซมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามนอนในท่าที่ถูกต้องมันคงไม่ได้ทั้งคืนแต่อย่างน้อยที่สุดได้เริ่มต้นนอนในท่านี้ให้ร่างกายได้เคยชินใหม่ นะคะมันก็จะค่อยๆปรับตัวเราเองนะคะ เอาง่ายๆนะคะหมอนเนี่ยไม่ต้องเอาแพงมากนะคะเอาแบบที่นอนแล้วเรารู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยอยู่ในแนวระนาบแบบนี้นะคะแล้วเวลาหนุนให้ปลายหมอนเนี่ยเลื่อนเข้าใต้หัวไหล่นิดนึงนะคะเพื่อให้รองรับความโค้งของคอได้ตลอดแนวจะทำให้เกิดการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อรอบๆคอได้ดีนะคะ อันนี้ท่ายืนที่บอกไปแล้วนะคะเด็กๆชอบสะพายกระเป๋าข้างเดียวอย่าว่าแต่เด็กๆเลยพวกเราก็ชอบสะพายกระเป๋าข้างเดียวเพราะฉะนั้นก็เคยชินตัวเองใหม่ด้วยการไปสะพายอีกฝั่งหนึ่งบ้างมันไม่ถนัดก็ต้องฝึกให้มันถนัดเท่าๆกัน เพื่อที่จะทำให้แนวกระดูกของเราไม่ผิดรูปนะคะ อันนี้แค่ง่ายๆจากระบบภายนอกร่างกายนะคะ อารมณ์เนี่ยมีผลมากแล้วก็มีผลกระทบทางร่างกาย นะคะบางคนเนี่ยอารมณ์ อยู่เหนือร่างกายอยู่เหนือจิตใจ ซึ่งมันจะส่งผลต่อเซลล์ในร่างกายเรานะคะ คนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะหลายๆคนนะคะในทางวิทยาศาสตร์เขาทำรีเสิร์ชมาแล้วนะคะทำการวิจัยมาแล้วว่าความเครียดมีผลมากต่อการทำให้เป็นเซลล์มะเร็งได้ หรืออย่างที่บอกก็คือภาวะเครียดนะคะ จะส่งผลมากต่อเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ อารมณ์เชิงลบนะคะอย่างที่เรียนนะคะมันจะมีผลทันทีต่อ ส่วนของสมองที่มันหลั่งฮอร์โมนมาควบคุมการทำงานในร่างกายเรานะคะ นอกจากจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายมันรวนแล้วนะคะสิ่งที่มันกระทบโดยตรงก็คือระบบของกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆฐานกะโหลกมันเป็นมัดเล็กนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อเหล่านี้เนี่ยจะเป็นทางผ่านของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองทำไมเวลาคนเครียดมากๆต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะคะไม่ใช่เพียงแต่ว่ามีผลต่อการเกร็งตัวของหลอดเลือดเท่านั้นแต่ก็ยังมีผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อซึ่งมันจะไปกดไปบีบให้การไหลเวียนของเลือดเราไหลเวียนได้น้อยลงนะคะแล้วก็มีผลยิ่งใครที่มีภาวะไขมันในหลอดเลือดสูงอีกนะคะก็จะส่งผลให้เป็นโรคเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ อาหาร raw food มีเยอะแยะมากมายทำได้ปกติเหมือนอาหารทั่วไปนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ผ่านความร้อนและ วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยจะเป็นผักผลไม้ออร์แกนิกนะคะ ใครรู้จักบ้างคะว่าออร์แกนิกเนี่ยเขาทำกันยังไง
ปลูกธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีอะไรเลย
เอาไปเต็มสิบ ไม่ใช่แค่ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช่แค่ปลูกธรรมชาตินะคะแต่มันยังมีวิธีการเตรียมดินคือเขาจะทำดินให้ว่าง จนปลอดสารเคมีทุกสิ่งอย่าง ถ้าจำไม่ผิดจะประมาณเจ็ดปีที่ปล่อยดินไว้ว่างๆเพื่อให้มันคายสารพิษออกแล้วค่อยเอาผักเอาผลไม้ไปปลูกนะคะถึงเอามาประกอบเป็นอาหาร
ค่ะถ้าแบบง่ายๆเลยนะคะต้องเริ่มจากเรื่องของอิริยาบถนะคะเพราะว่าโครงสร้างร่างกายที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันอยู่ที่อิริยาบถของเราเป็นหลักเลยนะคะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อิริยาบถจะมีผลโดยตรงกับโครงสร้างร่างกายนะคะซึ่งมันง่ายๆนี่แหละจากกิจวัตรประจำวันของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการนั่งนะคะอย่างเช่นสาวออฟฟิศหรือคะหรือว่าคนที่นั่งทำงานนานๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าเวลาเรานั่งทำงานเรานั่งผิดนะคะกล้ามเนื้อเราก็เปลี่ยนไป โดยปกติแล้วถ้านั่งเก้าอี้นะคะเราจะเลื่อนก้นให้ชิดพนัก นะคะแล้วก็พิงไปเลยแต่ว่าเก้าอี้ของเราเนี่ยต้องอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบองศาไม่ได้เอนมากจนเกินไปนะคะไม่ใช่นั่งหลังตรงแนวเก้าสิบองศาไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่ว่าก็มีเอนลงนิดนึงนะคะเพื่อให้การลงน้ำหนักที่สะโพกเนี่ยลงตรงที่ที่มันควรจะลงน้ำหนักตรงนั้นถ้าเรานั่งแอนเกินไปมันก็จะทำให้ลงที่หลังก็จะปวดหลังนะคะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยก็คือว่าเวลานั่งปุ๊บก็เลื่อนก้นให้ชิดพนัก แล้วก็พิงหลังลงไปเลยจะดีกว่าที่อย่างท่าแนะนำนะคะอย่างคนหลังค่อมมากๆถ้าพยายามยืดตัวเองแล้วเรารู้สึกปวดร้าวไปทั้งหลังช่วงบนปวดร้าวไปถึงหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพยายามฝืนแล้วแต่อาการมันไม่ดีขึ้นเลย ถ้าคนที่ฝึกตัวเองได้เนี่ยฝึกใหม่ๆเขาจะมีอาการเหล่านั้นแต่ถ้าฝึกไปสักอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยอาการเหล่านั้นกลับเพิ่มขึ้นไม่ได้ลดลงนั่นเป็นสิ่งที่ฟ้องได้อย่างหนึ่งว่าเขาควรจะไปปรับข้างในด้วยไม่สามารถที่จะปรับได้ด้วยตัวเขาเองละก็คือถ้าเมื่อโครงสร้างร่างกายไม่ดีกล้ามเนื้อไม่ดีระบบการไหลเวียนก็ไม่ดีแต่ถ้าคนคนนั้นเนี่ยมีภาวะที่ไขมันในเลือดสูงอยู่แล้วในหลอดเลือดสูงอยู่แล้วเหล่านี้ค่ะก็จะยิ่งส่งผลทำให้มันหลุดหรือว่ามันไปอุดตันที่ บริเวณที่สมองของเราได้ง่าย หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นจากตัวสมองเอง แต่เป็นจากระดับของกระดูกสันหลังก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยหมอนรองกระดูกเสื่อม
ค่ะ
แล้วก็เสื่อมสนิทถึงขนาดกระดูกกดทับเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงขาหรือไปเลี้ยงแขนเนี่ยทำงานไม่ได้ มันก็เหมือนเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลยก็ได้
โอ้
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ แน่นอนค่ะ โบราณเขาก็บอกไว้อยู่แล้วว่าระบบไหลเวียนดี สุขภาพร่างกายก็จะดีนะคะ เลือดลมไหลเวียนดี เลือดลมในที่นี้ก็หมายถึงระบบการไหลเวียนของเลือดของน้ำเหลืองนะคะ ของเส้นประสาทนะคะการที่เรามีโครงสร้างร่างกายที่ดีนั่นแปลว่าไม่ว่าจะเป็นกระดูกนะคะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อ เส้นประสาท ระบบน้ำเหลือง ซึ่งเป็นระบบการเรียนของเสียนะคะ ระบบการไหลเวียนของเลือดปกติ ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่จะนำเอาอาหารต่างๆไปสู่เซลล์ของเรานะคะ
ค่ะ
นั่นแปลว่าถ้าระบบโครงสร้างร่างกายเราดี เราจะเป็นคนที่แข็งแรง เสมือนไปมีคนที่มีภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บได้ดีกว่าคนอื่นนะคะ เพราะเซลล์ของเราจะแข็งแรงนะคะ อะไรที่รุมเราเข้ามาร่างกายเราก็สามารถต้านได้นะคะ ก็เสมือนกับเป็นแนวทางหรือว่าเป็นพื้นฐานหลักที่จะทำให้คนมีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ไข้ค่ะ
ถ้าอย่างในเรื่องของการออกกำลังกายถ้าผิดท่าผิดวิธีเนี่ยนะคะมันจะทำให้แบบว่าเสียสมดุลของร่างกายไหมคะคุณหมอ
ใช่ อันนี้หลายๆคนค่ะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าออกกำลังกายไม่เหมาะกับสภาพร่างกายของตัวเองก็จะเกิดส่งส่งผลเสีย
ค่ะ
อ่าอย่างบางคนที่ยกเวทหนักๆนะคะ ใช้กล้ามเนื้อบ่าเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ดึงรั้งกระดูกคอ แล้วทำให้คอมากดบีบกัน แล้วก็ทำให้หมอนรองกระดูกเสื่อมได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยคือการออกกำลังกายที่ดีต้องดูที่สภาพร่างกายตัวเองด้วยว่าเหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหน หรือคนที่เข่าเสื่อมหลังเสื่อมแต่ยังไปเต้นแอโรบิกอยู่ หรือว่าไปวิ่งไปจ็อกกิ้งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ไม่เหมาะกับภาวะของร่างกายเขา อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ คืออันนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าหลายคนเข้าใจว่าอุ๊ยร่างกายฉันย่ำแย่ค่ะไม่ค่อยดีค่ะไม่ค่อยดีจึงต้องไปเต้นออกกำลังกาย
ค่ะ อือฮึ ต้องไปเดินใช่จริงๆเราไม่ดี
แต่จริงๆแล้วไม่ได้เลยจริงๆแล้วคือเราต้องดูอ่าร่างกายของเราก่อนว่าเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ตรงนี้เพราะฉะนั้นอยากให้คุณหมอแล้วกันนะคะแนะนำวิธีการใช้ชีวิตที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่เสียสมดุลค่ะ
อ่าเอาง่ายๆเลยนะคะ อย่างที่เราบอกเมื่อตอนแรกว่ามันเสียได้จากอิริยาบถเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหลักเลยที่จะต้องจำเป็นก็คือเรื่องของอิริยาบถนะคะ
ค่ะ
อยู่ในอิริยาบถที่ถูกต้อง คิดว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าถูกต้องคืออย่างไร เพียงแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเองให้ไปทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันแรกนะคะ แต่ก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆให้ร่างกายเราเคยชินกับสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อไรมันเคยชินแล้วมันก็จะกลายเป็นพฤติกรรม แล้วก็กลายเป็นนิสัยใหม่ของเรา ทำให้เราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็อยู่ในท่าที่ถูกต้อง มันก็ถือเป็นท่าที่ส่งเสริมให้โครงสร้างร่างกายเราอยู่ในภาวะที่สมดุลค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากเลยคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่บูได้ทำการวัดโครงสร้างของร่างกายนะคะเพิ่งจะรู้ค่ะว่าตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยมีโครงสร้างร่างกายที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมมากเลยเนี่ยเพราะว่าการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสะพายกระเป๋าที่มัน oversize มากๆนะคะหรือว่าสะพายข้างเดียวค่ะหรือการนั่งพิมพ์งานคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเวลานานๆค่ะนั่นแหละค่ะทำให้เราเนี่ยเสียสมดุลของร่างกายค่ะวันนี้เนี่ยก็ได้แบบโอ้โหรู้วิธีการที่จะจัดการกับตัวเองนะคะไม่ให้ร่างกายเราค่ะจะต้องสูญเสียความสมดุลไปมากกว่านี้นะคะยังไงค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะอาริยะเวลเนสเซ็นเตอร์มากเนี่ยที่มาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็แนะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะแหมน่าเสียดายค่ะเวลาของสายด่วนสุขภาพหมดลงแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะกลับมาพบกับบูแล้วก็พี่ฮอนได้ใหม่ค่ะในทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ